กราบสวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับชาญณรงค์รถบ้านนะครับผม วันนี้ผมจะมานำเสนอรถ 5 ประตูทรงสวยๆ น่ารักน่ารักน่าเก็บสะสมมากเลยนะครับผมกับคันนี้นะครับ เจ้า Kia Rio นะครับ เครื่อง 1,400 cc นะครับผมเครื่อง 4 สูบนะครับ เครื่องสภาพสมบูรณ์ไม่เคยติดแก๊สนะครับผม ปี 2012 นะครับ กับราคา 189,000 บาทเท่านั้นนะครับผม คันนี้ขายเงินสดนะครับ มาแนะนำกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ option จัดเต็มมากๆเลยนะครับผม ด้านหน้าครับมาพร้อมกับไฟลูกแก้วนะครับผม คู่หน้านะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับผม เป็นไฟลูกแก้วด้วยนะครับผมให้มาดีเลยนะครับ มีไฟ daylight ให้ด้วยนะครับผม สีสันนะครับมาพร้อมกับสีน้ำตาลนะครับ สวยๆ ใสๆนะครับ มีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับผม ย้ำเลยคำว่านิดๆหน่อยๆเลยนะครับผม ยางมิชลิน4เส้นนะครับ ยางดี4เส้นนะครับผม ขอบ 15 นะครับผม กระจกข้างมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับผม สวยงามครับ เป็นรถรุ่นใหม่แล้วนะครับผม มีสเกิร์ตด้านข้างมาครับ เพิ่มความสวยงามนะครับผม แล้วก็กันศาสตร์นะครับผม ฟิล์มลามิน่าเลยนะครับผมคันนี้ กุญแจเป็น keyless แล้วนะครับผม นี่นะครับกุญแจครับจากโรงงานเลยนะครับ ลูกค้า เราเอากุญแจเนี่ยไว้ในกระเป๋านะครับ กดปุ๊บ มันก็จะล็อกนะครับผม กดอีกทีก็จะปลดล็อกครับผม ตัวนี้ option จัดเต็มแน่นอนนะครับผม ไล่ลงมาครับ สีสันสวยงามครับ ด้านท้ายครับ ไฟครับสวยงามครับ มีไฟกะระยะถอยหลัง 4 จุดนะครับผม เซ็นเซอร์กะระยะ 4 จุดนะครับ แล้วก็ไฟทับทิมนะครับ ด้านซ้ายขวานะครับ ตัวนี้เป็นกลอนไฟฟ้านะครับ เราเอามือกดไปนะครับผม มันจะปลดล็อกด้วยไฟฟ้านะครับผม ด้านหลังนะครับ ฝากระโปรงหลังไม่เคยถูกถอดขยับครับผม ซีลเดิมจากโรงงาน 100% ครับผม สวยๆสวยๆเลยนะครับ ลูกค้าครับผม ตัวนี้นะครับ ลูกค้าเก่ามีกรองอากาศ มีพวกกรองน้ำมันเครื่องอยู่ครับ ยังไม่ได้ใช้นะครับ เขาซื้อมาก็ไม่ได้ใช้ก็เอาแถมมาให้ด้วยเลยนะครับผม ซีลเดิมจากโรงงานนะครับ ด้านหลังนะครับเดิมๆเลยครับผม ตัวนี้เป็นกันเสียงนะครับ ลูกค้าเก่าเขาติดมานะครับผม สามารถแกะออกได้ครับ หลังเดิมๆนะครับ พวกนี้ยังอยู่ครบนะครับผม ฝั่งนี้ครับ ไฟก็สวยๆนะครับผม ยางดี4เส้นนะครับผม สีสันสวยงามนะครับ นี่นะครับกุญแจคีเลตฝั่งนี้นะครับ ทั้งคนขับและผู้โดยสารด้านหน้านะครับผม กระจกข้างมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับผม เรามาชมภายในกันต่อครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ โอเค ภายในครับมา พร้อมกับ สีน้ำตาลกับโทนดำนะครับผมสครับเพจ Rio ตรงรุ่นนะครับพรมกระดุมรอบคันนะครับผม พอดีกำลังจะมืดแล้วนะครับ ไปไวหน่อยนะครับตัวนี้ พับได้ 40-60 นะครับผม นี่นะครับ สวยงามครับลูกค้า แผงประตูสวยงามครับเบาะสวยงามครับสวยๆใสๆเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปชมด้านหน้ากันครับนี่นะครับลูกค้าสวยๆเลยครับเบาะสวยๆเลยครับผม อันนี้เบาะคนขับนะครับจะมีปีก สีซีดนิดหนึ่งนะครับผมตรงนี้ครับนอกนั้นนะสวยนะครับ น็อต ประตูไม่เคยถูกถอดขยับนะครับสครับเพจนะครับผมแผงประตูสวยนะครับไม่มีแตกไม่มีชำรุดไม่มีเสียหายใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ตัวนี้นะครับได้เป็นปุ่ม push start แล้วนะครับผม นี่สตาร์ทติดชึ่งครับผม แอร์มาอย่างเย็นเลยครับลูกค้า เดี๋ยวผมเปิดกระจกนิดหนึ่ง นี่ครับแผงประตูครับสวยเลยครับ ได้ airbag คู่ด้วยนะครับผม airbag คู่ครับ ซ้าย1ลูกนะครับแล้วก็ พวงมาลัยอีก1ลูกนะครับผม ไมล์นะครับเพียง 70,000 กว่านะครับเป็นไมล์เรืองแสงแล้วด้วยนะครับผมตัวนี้ option จัดเต็มจริงๆนะครับ ลูกค้าดูภายในโหสวยงามครับ ดูรถเล็กนะครับแต่ภายในไม่เล็กนะครับผม ตัวนี้ก็ จะมีเก๊ะเก็บของนะครับผม book service อะไรเนี้ยอยู่ครบนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับผมมาบอกกันเลยตรงนี้ก็เป็นช่องแอร์นะครับตัวนี้ลูกค้าเก่า ติดเป็นจอ Android ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตรงนี้ก็ที่เก็บของนะครับกระจุกกระจิกครับประมาณฝ่ามือหนึ่งนะครับผม ตรงนี้ก็ปุ่ม push start นะครับตรงนี้ก็ระบบควบคุมแอร์ทั้งหมดนะครับดูครับการออกแบบครับของเกียร์ครับนี่ AC นะครับ อันนี้ไฟฟ้าหลังครับอากาศเข้าภายในภายนอกนะครับผม สวยงามมากครับดูนะครับโอ้โหออกแบบมา สวยเลยครับตัดด้วยโครเมียมนะครับโอ้โหสวยๆเลยครับ ออกเป็นสีเงินเงินนะครับไม่ใช่โครเมียมนะครับ พ่นสีครับเป็นสีเงินเงินนะครับสวยงามนะครับ นี่ครับลูกค้าตัวนี้มี AUX ถึง2ช่องนะครับผม แล้วpower outlet 2ช่องนะครับแล้วก็ AUX ได้ iPod USB ได้นะครับ รับโทรศัพท์เข้าออกได้นะครับต่อบลูทูธได้นะครับผมตัวนี้ Airbag 1ใบนะครับผม ตัวนี้เป็นไฟหน้าออโต้ด้วยนะครับลูกค้าโอ้โห option จัดเต็มจริงๆครับผมตัวนี้ก็ มี เพิ่ม แสงสว่างลดแสงสว่างใน หน้าปัดได้นะครับดูครับลูกค้าเป็นไงครับ option ขนาดนี้กับราคาขนาดนี้โอ้หายากแล้วครับผมแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับผมมี parking sensor นะครับผมด้านนี้ควบคุมกระจกไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ พับไฟฟ้าครับผม กระจกไฟฟ้า4บานนะครับ ตัวนี้เป็นก็หัวเกียร์นะครับผมแล้วก็หัวเกียร์มีรอยนี่ครับนิดๆหน่อยๆครับตำหนินิดๆหน่อยๆครับคันนี้นะครับผม แล้วก็ที่เท้าแขนขนาด กำลังพอดีมือนะครับผม ตัวนี้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผม option เยอะจริงๆครับ ตัวนี้ก็มีไฟเหมือน รถยุโรปนะครับตอนกลางค่ำคืนครับมีไฟส่องสว่างลงมานะครับตัวนี้ก็ที่บังแดดนะครับผม มีกระจกนะครับ สามารถเปิดปิดไฟได้นะครับผม เท่มากเลยครับผม นี่นะครับ นี่นะครับตรงนี้ก็เป็นไมค์พูดนะครับผมตัวนี้บลูทูธได้นะครับเดี๋ยวเราไปชมห้องโดยสาร เราไปชมห้องเครื่องกันครับ ห้องเครื่องนะครับเครื่องเดินนิ่งๆเลยนะครับผม น็อตไม่เคยถูกถอดขยับครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาครับผมเครื่องเดินนิ่งๆเลยครับลูกค้า แบตเตอรี่ใหม่ด้วยครับลูกค้าเปลี่ยนมานะครับตรงนี้กันความร้อนลูกค้าเขาซื้อมาติดเองนะครับ ผมสามารถถอดออกได้นะครับถ้าไม่ชอบนะครับผมซีลเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับผม คันนี้ครับได้ไปคุ้มนะครับผม นี่ครับมีไฟ daylight นะครับผมไฟตัดหมอกไฟหน้านะครับตัวนี้ เป็นไฟระบบออโต้แล้วนะครับ มาชมภายในกันสักอีกรอบหนึ่งครับสวยๆเลยครับลูกค้า ใครได้ไปนี่คุ้มนะครับ ราคานี้นะครับ เบาะสวยงามภายในสวยนะครับ ก็มาสรุปกันอีกรอบนะครับคันนี้ กับเจ้า Kia Rio ปี 2012 รถ 5 ประตูนะครับ option จัดเต็มมากนะครับไฟ daylight มีครับ ต่อเชื่อมบลูทูธรับสายโทรศัพท์ได้กุญแจ keyless push start มีครบทุกอย่างครับในรถคันนี้ครับ ปี 2012 นะครับ กับราคา 189,000 บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าซื้อเงินสดมีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านได้นะครับ ลูกค้ามาดูคันนี้ไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนนะครับผม เล่มทะเบียนมือเดียวพร้อมโอนทันทีนะครับ ลูกค้าสนใจคันนี้โทร 085-817-9617 นะครับผม เบอร์นี้นะครับผม หรือ add ไลน์มาคุยกันได้ MM2919 นะครับผม ชญณรงค์รถบ้านนะครับ อยู่กรุงเทพนะครับ ถนนหทัยราษฎร์ซอย 37 นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวยงามจริงๆครับ คันนี้ครับ แนะนำลูกค้ากันเลยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม